Technology people. Go back to this example.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้าหมีไปตลาดมานะคะ ก็ไปซื้อเส้นหมี่เหลืองมาอีกแล้วค่ะ <laughs> บ้านนี้ชอบกินอาหารเส้นๆค่ะ น้าหมีก็จะมาแชร์การทำผัดหมี่เหลืองใส่ผงกะหรี่นะคะ เนื่องจากน้าหมีอ่ะลุงพาน้าหมีไปทานอาหารจีนที่ร้านมา แล้วก็สั่งผัดหมี่เหลืองมานะคะ เขาใส่ผงกะหรี่ แล้วก็ใส่ของเขาจะไม่ใส่ผักนะคะ แต่ว่าบ้านเราอ่ะชอบกินผัก แล้วก็ใส่น้าหมีก็ใส่ผักไปนิดหน่อย แล้วก็เพื่อนใหม่เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาชมนะคะ ช่องน้าหมีจะเป็นช่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของน้าหมีที่เมืองควินซี่ รัฐแมสซาชูเซตส์นะคะ ไปชมการทำผัดหมี่เหลืองใส่ผงกะหรี่กันเลยค่ะ พอดีน้าหมีซื้อไก่ช่วงน่องสะโพกมานะคะ ช่วงสะโพกอะค่ะ น้าหมีก็เลาะเอาไขมันออก น้าหมีก็หั่นตามยาวนะคะ เอ่อ หั่นตามยาวเนี้ยเวลาเราผัดออกมาแล้วไก่มันจะบาง แล้วก็ยาวดูสวยน่าทานมากเลยค่ะ น้าหมีก็ดูมาจากร้านอาหารจีนนะคะ แล้วเราก็มาคี่หมี่เหลืองออกก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่คี่ออกเวลาต้มก็จะทำให้จับตัวติดกันเป็นก้อนนะคะ ต้มในน้ำเดือดนี้ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ เราไม่ต้องต้มจนสุก เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องนำมาผัดอีกอะค่ะแล้วเราก็ไปเทน้ำร้อนออกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะราดด้วยน้ำเย็นค่ะ การราดด้วยน้ำเย็นนี้นะคะ จะทำให้เส้นหมี่นี้เหนียวหนึบ อร่อยมากเลยค่ะเมื่อราดด้วยน้ำเย็นแล้ว เราต้องรอให้เส้นหมี่แห้งให้สนิทเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเรามานำมาผัดเลยจะทำให้เส้นหมี่แฉะไม่น่าทานค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาใส่กระเทียมลงผัดกันเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ไก่ลงผัดเลยนะคะ เมื่อผัดไก่สุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักลงผัดก่อนค่ะ แต่ว่ายังไม่ต้องใส่ต้นหอมนะคะ ต้นหอมเราจะใส่ทีหลังเลยค่ะ เมื่อ เมื่อผัดหมี่ใกล้สุกแล้ว เราก็มาใส่เครื่องปรุงกันเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำตาลหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ใส่หมี่เลยนะคะ ใส่เส้นหมี่ลงผัดเลยค่ะ ค่อยๆแยกเส้นหมี่ออกจากกันนะคะ น้ำหมี่ก็จะใช้ที่จับอะค่ะ ค่อยๆคีบเส้นหมี่ให้ออกจากกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ผงกะหรี่กับพริกป่นลงไปค่ะ เมื่อผัดหมี่สุกเริ่มจะสุกแล้วนะคะ เริ่มจะสุกได้ที่แล้ว เราก็ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดอีกนิดหน่อยก็สุกใช้ได้แล้วค่ะ ออกมาแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้น่าทานมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆลองทำแล้วช่วยคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะว่า ออกมาเป็นยังไง ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันพลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ